ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก ในพื้นที่เทศบาลพระนครศรีอยุธยาหวังพบเร็ว รักษาเร็ว ควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 เข้ม วางมาตรการเดินทางข้ามจังหวัด นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุข รองนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยา ผู้แทนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และผู้เกี่ยวข้อง เดินทางไปร่วมสังเกตการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทีมแพทย์สาธารณสุข และประชาชนในพื้นที่เสี่ยง จุดตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก ที่เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ตลาดเจ้าพรหม จากกรณีพบผู้ติดเชื้อรายที่ 11 เป็นชายไทย อายุ 51 ปี พักอาศัยที่บ้านตำบลหอรัตนชัย ตลาดเจ้าพรหม มีประวัติเดินทางไปสนามชนไก่ในจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยให้โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดมาดำเนินการตรวจค้นหาเชิงรุก หากพบเร็วรักษาเร็ว จะเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ได้เร็วเช่นกัน ซึ่งได้ทำการตรวจค้นหาผู้สงสัย เริ่มตั้งแต่ผู้ติดเชื้อระลอกใหม่รายที่ 1 ถึงรายที่ 15 ตรวจแล้วกว่า 6,000 ราย ไม่พบเชื้อ 2,000 รายเศษ อยู่ระหว่างรอผล 4,000 ราย และยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มรวมผู้ระลอกใหม่ทั้งสิ้น 15 ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว 4 ราย โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบูรณาการร่วมฝ่ายความมั่นคงและตำรวจในการตั้งจุดตรวจในเส้นทางหลัก ในพื้นที่รอยต่อระหว่างพื้นที่ควบคุมสูงสุดกับพื้นที่ควบคุม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 31 มกราคมนี้ เนื่องจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดมีมากกว่า 2,700 แห่ง และมีบุคลากรในสถานประกอบการกว่า 320,000 ราย ซึ่งหากมีความจำเป็นต้องขนส่งเคลื่อนย้ายบุคลากร วัตถุหรืออะไหล่รวมถึงอุปกรณ์ ตลอดจนขนส่งผลิตภัณฑ์และสินค้าไปยังแหล่งจำหน่าย ให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรค จึงกำหนดมาตรการสำหรับสถานประกอบการดังนี้ ในกรณีย้ายบุคลากรหรือ แรงงานจากพื้นที่ในจังหวัดข้างเคียง ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด เดินทางไปยังสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้จัดทำแบบแสดงเหตุความจำเป็นในการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะ เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน ใบอนุญาตขับรถไว้ เพื่อแสดงกับเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจมาตรการสำหรับประชาชน ซึ่งได้ระบุในรายละเอียดตามแบบที่กำหนด และในกรณีที่ประชาชนมีความจำเป็นในการเดินทางข้ามเขตจังหวัด ให้จัดทำแบบแสดงเหตุผลความจำเป็นในการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งระบุรายละเอียดตามแบบที่กำหนดจำนวนอย่างน้อย 2 ชุด โดยชุดหนึ่งเก็บไว้ประจำรถ และสำเนาเตรียมไว้เพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจจำนวนจุดละ 1 ชุด